สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงเฉพาะกิจเย้ โอ้โหวันนี้มีเสียงกระดิ่งด้วย กลับมาพบกับดวงเฉพาะกิจนะคะในวันที่ 16 กันยาใครจะเฮงดังหรือปังรวยหรือเปล่านะคะแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นปุ่มคลิปเพิ่มเพื่อนรับมิตรภาพหรือกดแชร์เอาให้หมดนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋า รวมถึงนะคะตอนนี้คเณชาพันล้านของเราก็จะมี3ช่องทางให้ท่านได้เลือกสรรตามโปรไฟล์ตามรูปภาพตรงนี้เลยนะจ๊ะอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ แล้วไม่เป็นการเสียเวลานะคะพี่หมอก็จะทำการเปิดวาร์ปดวงชะตาในดวงเฉพาะกิจวันที่ 16 กันยายนนี้ดวงชะตาของทุกคนจะเป็นอย่างไรขอให้ทุกคนนะคะเพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์จากนั้นท่องนะโมจะสะสมจบนะคะเราจะเป็นการให้ไพ่เล่าเรื่องนะจ๊ะการดูดวง ในระบบของออนไลน์เน้นย้ำระบบของออนไลน์ที่ท่านได้เห็นเนี่ยเป็นการดูดวงแบบแรนดอมสุ่มไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของใครใดๆก็ตามนะคะก็อาจจะมีการตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะต้องเข้าใจด้วยนะจ๊ะแม่จ๋าว่าเป็นดวงเฉพาะกิจและก็เป็นดวงแบบสุ่มนะคะแต่ถ้าใครอยากดูดวงรายเดือนก็ทักทายมาได้นะคะอ่ะมาเลยดีกว่า วันจันทร์จ้าอย่างที่บอกว่าเราจะใช้ไพ่หนึ่งใบเป็นการฟันโชเดะเลยนะคะ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์กระโดดวับมันเรียบร้อยแล้วนะคะมาเลยนะคะผู้ศรัทธา ดวงเฉพาะกิจดวงเฉพาะกิจผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ได้แก่เป๊ะว้าวใครที่เกิดวันจันทร์ค่ะคะแนนเต็ม10คุณเอาไปปั๊บ2คะแนนนะคะแล้วก็ที่สำคัญระวังนิดนึงนะคะระวังการจับเลขชนปลายที่ไม่ถูกต้องนิดนึงเพราะว่าวันจันทร์ช่วงนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะการเงินหมุนไปทิศทางที่ไม่ค่อยดีต่อใจสักเท่าไหร่เล่นจะต้องมีสติแล้วก็ที่สำคัญใครเกิดวันจันทร์พิมพ์มาแบบด่วนๆเลยว่าขอมีตังค์ขอมีเงินนิดนึงเพราะวันจันทร์เงินออกเยอะกระเป๋าโหแทบฉีกเลยนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋า signature สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับพวกชำระหนี้สงฆ์ในการพยุงดวงชะตาในช่วง 16 กันยานี้นะคะถึงจะพอสมหวังกับเขาบ้างแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะฟันตรงๆค่ะโหวันจันทร์มาปุ๊บนะกลัวมากวันอังคารวันอังคารวันอังคารโป๊ะโอ้ วันอังคารนะคะคะแนนเต็ม10นะคะคะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปโป๊ะ6คะแนนจ้า สวยงามอยู่นะ เพราะว่าคนเกิดวันอังคารนะคะ คุณมาติดไพ่คิงถือเหรียญนะคะ King Pace นะคะ บอกได้เลยว่าใครเกิดวันอังคารพิมพ์มาเลยค่ะว่ามีตัง จันทร์ขอตังแต่อังคารมีตังค่ะ ก็เรามีตังอ่ะก็ต้องเป็นแบบนี้จ้าเอาอวดนิดนึงจ้าเบาๆจ้าเดี๋ยวคนข้างๆหมั่นไส้จ้าแล้วที่สำคัญนะคะ ใครเกิดวันอังคารนะคะทำบุญเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เช่นทำบุญพระประจำวันเกิดตักบาตรให้กับตัวเองถวายเทียนให้กับตัวเองจะเสริมดวงชะตาได้ดีมากเลยค่ะ วันอังคารดวงดีฟันตรงๆครับผมแหมเปิดดวง เจี๊ยบเจี๊ยบแล้วนะจ๊ะสุดยอด วันพุธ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 โอ้ วันพุธนะคะ คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ4คะแนนจ้า ไม่ใช่ว่าวันพุธไม่ดีนะ แต่ช่วงนี้วันพุธไม่รู้เป็นอะไร เอาแต่ใจไปนิดนึง เดี๋ยวก็จะมีการฟาดงวงฟาดงาของคนที่เกิดวันพุธบางทีคนเกิดวันพุธก็รู้สึกอารมณ์เสียง่าย ๆ ค่ะ ใครที่เกิดวันพุธนะจ๊ะให้พิมพ์คำว่าอารมณ์ดี อารมณ์ดีถ้ามีเธออยู่ อารมณ์ดีถ้ามีตังใช้ประมาณนี้นะคะ คนจะต้องอารมณ์ดีนะคะ และที่สำคัญ signature สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำค่ะ เพราะว่าจะได้เย็นแบบเยือกเยือกเยือกนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋าฟันตรงๆจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคนดูดวงของคนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธที่รู้สึกว่าดวงที่เข้าวินแบบสวยงามอลังการก็คือคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ดวงชะตารู้สึกว่ายังพอมีความมีรอยยิ้มกับเขาบ้างนะจ๊ะ ต่อนะจ๊ะวันพฤหัสพฤหัสพฤหัสป๊อโอ้ วันพฤหัสนะคะ คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ3คะแนนค่ะ แต่ถ้าใครเกิดวันพฤหัสและได้ดูคลิปนี้นะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่าเชื่อมั่น ใครเกิดวันพฤหัสนะคะ ประกาศประกาศประกาศ ถ้าได้ดูคลิปนี้นะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าเชื่อมั่น เพราะคนเกิดวันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่เทวดาเป่าปี่ คุณจะต้องเชื่อมั่นในเลขของตัวคุณเอง ใครจะพูดอะไรไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์ไม่ต้องอะไร เชื่อมั่นตัวเองถึงจะมาวินถึงจะมาได้นะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋าและที่สำคัญใครเกิดวันพฤหัสบดีทำบุญเกี่ยวกับเทวดาประจำตัวเองนะคะ หรือว่าสวดมนต์บทประจำตัวเอง 19 จบก่อนนอน เพราะว่าคุณได้พระฤาษีเป็นคนคุ้มครองดวงชะตาคุณรวมถึงนะคะ คุณได้เทวดาทรงกวางด้วยนะคะทำอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์ป่า หรือว่ามูลนิธิที่คุ้มครองอะไรแบบกับสัตว์ป่าเนี่ยก็ถือว่าทำได้นะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋าบอกเคล็ดลับความรวยเอาให้ได้เอาให้โดนเอาให้อยู่ฟันตรงๆจ้า ต่อนะคะวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์โป๊ะโอ วันศุกร์นะคะ คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปป๊าบ3คะแนนเช่นเดียวกันจ้าไม่ใช่ว่าวันศุกร์ไม่ดีนะ แต่ช่วงนี้วันศุกร์เนี่ย อะไรจะต้องไปแก้ไขปัญหาให้กับคนนั้นคนนี้คนนู้นเหนื่อยไหมเห อยเหนื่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 อยใครเกิดวันศุกร์นะคะพิมพ์มาเลยค่ะว่าต้องสู้ต้องสู้จนกว่าชนะ ต้องสู้นะคะกำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจจากตัวของท่านเองและถ้าเป็นไพ่ลักษณะแบบนี้ signature ของตัวท่านเองให้ไปทำบุญเกี่ยวกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองถึงจะได้กำลังใจกำลังกายและปักหลักปักฐานให้กับชีวิตตัวท่านเองแบบฟันตรงๆจ้าโอ้โห เราจะชนะคนเกิดวันอังคารได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีก2วันนะคะวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์โป๊ะโอ้ วันเสาร์นะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปปั๊บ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 3คะแนนจ้ะแม่จ๋า เพราะคนเกิดวันเสาร์นะคะตอนนี้ได้ไพ่สีดาบคือเครียดกังวลคิดมากนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอมีเรื่องทำไมจำไม่ตรงนั้นตรงนี้ตลอดเวลาเหนื่อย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 สายตัวแทบขาดค่ะใครเกิดวันเสาร์นะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์คือความสุขอย่างน้อยอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไปแต่ความสุขเราจะต้องมาก่อนนะจ๊ะแม่จ๋ารวมถึง signature ในการทำบุญสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับนะคะเกี่ยวกับพวกสังฆภัณฑ์ยาหรือยารักษาโรคโรงพยาบาลผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะพอผ่านพ้นวิกฤตได้ยังไงอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะฟันตรงๆจ้า สุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดผู้สุดท้ายที่เกิดวันอาทิตย์อาทิตย์ป๊อโอ ผู้สุดท้ายที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ6คะแนนจ้า วันนี้นะคะถามว่าไพ่ที่ดีนะคะหรือวันที่พอจะเข้าเส้นชัยในเรื่องของเศรษฐีป้ายแดงอาจารย์มองว่าคนเกิดอังคารกับวันอาทิตย์พอได้อยู่ คนเกิดวันอื่นๆก็ต้องมีสติในการดำรงวิชาชีพดำรง การใช้ชีวิตนะคะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเงินก็หายากพอสมควรค่ะพี่ขารวมถึงเราตัดบทมาวันอาทิตย์แป๊บหนึ่งก่อนใครเกิดวันอาทิตย์นะคะพิมพ์เลยค่ะว่ารักครอบครัวเพราะการที่คุณรักครอบครัวคุณจะได้ความกตัญญูกตเวทีการรักครอบครัวคุณจะได้เงินได้ทองกลับมาหาคุณเหมือนเดิมและที่สำคัญการรักครอบครัวของคุณคุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาคือรอยยิ้มนะจ๊ะและ signature ในการทำบุญของคุณบอกได้เลยว่าถ้ารักครอบครัวพาพ่อแม่ไปกินข้าวค่ะอะไรแบ่งปันได้ก็แบ่งปันเข้าไปและที่สำคัญ ใครเกิดวันอาทิตย์คิดอะไรไม่ออกให้ซื้อเลขอายุคนในครอบครัวแบบฟันตรงๆจ้า วันนี้นะคะพี่หมอต้องบอกคุณก่อนนะว่า ดวงชะตาหรือว่าเศรษฐกิจช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจและท้ายคลิปนี้ก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้กับภาคเหนือตอนบนของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายหรือแม่ฮ่องสอนหรือว่าจังหวัดไหนๆที่บอกหมิ่นในเรื่องของน้ำท่วมหรือว่ามีชาว FC บอกว่าอาจารย์ครับภูเก็ตก็มีน้ำมาเหมือนกันค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ คุ้มครองทุกคนให้พ้นจากวาตภัย อัคคีภัย อุทกภัยทุกอย่าง อะไรที่เภทภัยต่างๆมาลายก็ขอให้หมดไป ขอให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระแก้วมรกตคู่บ้านคู่เมืองเราก็ปกป้องคุ้มครองกันและกันไปนะคะ วันนี้พี่หมอก็ขออนุญาตทุกคนไปกันก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย